สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชุเองค่ะ วันนี้พี่ชุจะมารีวิวจีสตริงรุ่นนี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชุ พี่ชุฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ชุด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จีสตริงรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาจะเป็นรูปผีเสื้อค่ะ ก็เลยมีชื่อเรียกว่าจีสตริงผีเสื้อ ตรงเอวของเขาจะเป็นสายยางยืด ด้านหน้าจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองเส้น เวลาเราใส่ออกมาแล้วนะคะ จะเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ ตรงกลางจะเปิดเต้า จะมีมุกอยู่ตรงกลางทั้งหมด สิบสอง เม็ดค่ะ มุกสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ เอวของเขาจะไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว สะโพกจะไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักตัวไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด หก สี จะมีสีดำนะคะ สีแดง สีขาว สีชมพู สีบานเย็น แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ จีสตริงผีเสื้อเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใส่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปซื้อจีสตริง อย่าลืมสอบถามขนาดเอวกับสะโพกกับคนขายด้วยนะคะ วันนี้พี่ชุขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ